มวยไทย อาหารไทย ผลไม้ไทย Soft Power ของไทยอันทรงพลัง ติดอันดับ 41 ของโลกค่ะ จากผลการจัดอันดับ Soft Power Index 2023 พบว่า Soft Power ของประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 41 ของโลก จากอันดับดังกล่าวยังเห็นโอกาสอีกมากในการเติมเต็มการพัฒนา เพื่อมุ่งไปสู่อันดับที่สูงขึ้น โดยใช้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือในการสร้าง Soft Power และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ โดยสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนควรร่วมมือกัน คือการผลักดัน Soft Power ที่ยังไม่ทรงพลังค่ะ ให้กลายเป็น Soft Power ที่ทรงพลัง เพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจทำให้เกิดมูลค่าสูงสุด Soft Power แบ่งออกได้เป็น 3 ระดับคือ 1. Soft Power ที่ยังไม่ทรงพลัง เช่น โนรา เครื่องเบญจรงค์ โขน ซึ่งอยู่ในระดับการสร้างการรับรู้ สร้างภาพลักษณ์ 2. Soft Power ที่ทรงพลัง ในระดับ local เท่านั้น เช่น หากเราไปทางภาคอีสาน เราต้องผูกผ้าขาวม้า หากนึกถึงหอยนางรมใหญ่ ไข่เค็ม ต้องไข่เค็มไชยาสุราษฎร์ธานี หรือขนมหม้อแกง ก็ต้องหนีไม่พ้นหม้อแกงเมืองเพชร สิ่งเหล่านี้ถือเป็น Soft Power แต่ในระดับท้องถิ่นระดับภูมิภาคเท่านั้น ยังไม่มีคุณค่าร่วมหรือ shared value พอที่จะโน้มน้าวชักจูงประชาคมโลกได้ 3 Soft Power ที่ทรงพลังในระดับสากล เช่น มวยไทย นวดไทย ผัดไทย ละครซีรีส์วายเป็นต้น เพราะมีคุณค่าร่วม หรือ shared value โน้มน้าวชักจูงประชาคมโลกได้ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีคุณค่าในตัวเองทั้งสิ้น แต่เราต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่ายังไม่ได้มีมูลค่า และยังทำให้เป็นเงินไม่ได้ สิ่งนี้ทำให้กระทรวงท่องเที่ยวต้องมีแผนแม่บท Soft Power ด้านการท่องเที่ยว เอา Soft Power ที่มีพลังขับเคลื่อนจากคุณค่าไปสู่มูลค่าทางเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ภายใต้ยุทธศาสตร์ คัด ปรับ นำเสนอ โดยการคัดเลือก Soft Power ที่ทรงพลัง และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวนำมาปรับเปลี่ยน Soft Power ให้เหมาะสมและดึงดูดกลุ่มเป้าหมาย และนำเสนอสู่กลุ่มเป้าหมายต่างๆ ผ่านช่องทางที่เหมาะสม